วันนี้ผมมากับ Ford Ranger ตัวยกสูงปี 2017 คันนี้ใหม่มากราคาเพียง 399,000 บาท ใครหาอยู่ดูคลิปนี้ได้เลยครับ
Hey, soul sister, ain't that Mr. Mister on the radio? Stereo, the way you move ain't fair, you know. Hey, soul sister, I don't wanna miss a single.
สวัสดีครับ ผมคิว SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมมาวันนี้นะครับเอารถไฮไลท์ของร้านเรามาให้ชมนะครับสำหรับเจ้าตัวรถ Ford Ranger ตัวสูงนะครับแล้วก็ปีใหม่ราคาไม่แพงนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้เลยนี่นะครับผมจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็คือ Ford Ranger นะครับเครื่อง 2,200 cc ดีเซลนะครับตัวนี้เป็นตัว Highlander หรือเรียกง่ายๆว่าตัวยกสูงเกียร์ธรรมดา 6 สปีดปี 2017 นะครับ คันนี้ขายเพียง 399,000 บาทนะครับ ราคาถูกเหมือนเดิมนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ตัวนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม เงื่อนไขเพียงจอง 99 บาท พร้อมไปทำยายถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านครับ ผ่อนตลอดสัญญาเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นนะครับผมได้รถกระบะยกสูงปี 2017 ถือว่าราคาไม่แพงนะครับ ใครที่อยากได้โทร 098-469-6699 ย้ำอีกครั้งนะครับ โทร 098-469-6699 น้องคิว รับสายเองครับผมมาเดี๋ยวคิวพามาชมดีกว่าว่า Ford Ranger คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ โอเคสำหรับตัวโฉมนี้นะครับเขาเรียกว่าโฉมก่อนที่จะเป็นโฉม Next Gen หรือโฉมปัจจุบันนะครับผมถ้า Next Gen ตัวนี้ก็อยู่ประมาณสักเกือบ 700,000 นะครับตัวนี้นะถ้าอยู่ป้ายแดงนะครับผมแต่คันนี้ราคาเพียง 399,000 บาทได้ปี 2017 นะครับคุ้มมากใครที่หารถใช้งานอยู่นะครับตัวนี้เป็นรถสีดำเดิมโรงงานนะครับคันนี้คือสภาพเดิมโรงงานทุกจุดนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวช่วงหน้านะครับไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าเดิมโรงงานนะครับจะเป็นโคมสีดำนะครับข้างในนี้นะครับหน้าตาของ Ford Ranger เนี่ยสไตล์ดุดันนะครับแล้วก็เป็นรถกระบะแบบใหญ่บึกบึนนะครับผมการใช้งานก็ได้ทุกโอกาสนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับป้ายทะเบียน2ทผู้เฒ่ายอผู้หญิง812กรุงเทพมหานครรถคันนี้มาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครแต่ว่าคิวคัดมาเองเลยนะครับบอกเลยว่าสวยกริบนะครับดูกันที่ตัวด้านข้างต่อตัวนี้เป็นตัว High Rider เรียกง่ายๆว่าตัวยกสูงของ Ford Ranger นะครับผมไม่ใช่ตัวเตี้ยนะเห็นราคาถูกๆไม่ใช่ตัวเตี้ยคือตัวสูงนะครับผมสูงแท้ก็ดูง่ายๆจะมีโป่งข้าง4จุดมุมล้อและจะใส่ยางที่หนากว่าตัวเตี้ยนั่นเองนะครับผมมาดูที่ล้อต่อหูยางดอกเต็มเลยคันนี้นะครับยางเป็นยางดันลอปนะครับสเปคยาง265 70นะครับขอบ16ยางนี้เป็นยางปี20นะครับดอกเต็มใช้งานได้ยาวนานนะครับแล้วก็ล้อนี้ก็เป็นล้อแม็กอัลลอยตรงรุ่นของเขานะครับทนทานแน่นอนนะมาลองดูที่ตัวด้านข้างต่อนะครับกุญแจนี่นะครับกุญแจ เป็นไงมีสำรองให้ครบนะดูภายในหน่อย รถเข้านะคันนี้ ขายเร็วแน่นอนนะครับดูภายในดูแผ่นเพจก่อน Ford Ranger แผ่นเพจจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมครบสวยงามนะครับเบาะแคป เดิมโรงงานนะครับนั่งสบายแล้วก็ตัวปรับกระจกเป็นไฟฟ้าทั้งหมด นะครับกระจกการมองเห็นไฟฟ้านี่ซูมดูภายในหน่อยรถสวยๆคอนโซลสีดำ นะครับเบาะได้เบาะหนังด้วยหนังสีดำได้สีแดง นะครับสวยงามเนาะใครที่หารถใช้งานอยู่อยากได้แบบว่าราคาถูกลงจากป้ายแดงค่อนข้างเยอะก็ตัวนี้นะครับเงื่อนไข ง่ายๆเลยนะครับจองเพียง99 บาทพร้อมไปทำยายถึงที่ส่งรถได้ถึงบ้านทั่วประเทศไทยครับแล้วก็ผ่อนเดือนละ 7,000 บาทตลอดสัญญาเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถคันนี้กันต่อครับเรามาเริ่มกันที่ภายในตัวรถคันนี้กันต่อเลยนะครับผมขอสตาร์ทรถให้ฟังเสียงก่อนเลยครับ นี่นะครับสตาร์ทติดง่ายๆเลยนะโอเคเรามาเริ่มกันที่ออปชันภายในหน่อยนะครับตัวนี้จะแอร์แบ็กหรือถุงลมนิรภัย2ลูกนะครับลูกแรกคือคนขับนะครับลูกที่2คือคนที่นั่งมาด้วยนะครับถุงลมนิรภัย2จุดนะครับผมปลอดภัยแน่นอนแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power อยากให้ดูหนัง เนี่ยตึงเปี้ยนะครับไม่มีริ้วรอยขาดหรือย่นใดทั้งสิ้นนะแล้วก็ตัวเรือนไมล์ครับ เลขไมล์ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 117,809 กิโลเมตรนะครับผมไมล์แท้นะคันนี้แล้วก็ตัวคอนโซลกลาง นะครับตัวนี้ก็จะมีเครื่องเสียงนะครับสามารถรองรับบลูทูธได้เปิดเพลงฟังผ่านโทรศัพท์ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวปรับแอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ แบบนี้ คันนี้แอร์เย็นฉ่ำปกตินะครับแล้วก็เกียร์จะได้เป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนั่นเองนะครับผมก็ออปชั่นภายในมีประมาณนี้เดี๋ยวคิวพาไปชมภายใต้ฝากระโปรงนี้กันต่อครับเรามาเริ่มกันต่อที่ภายใต้ฝากระโปรงนี้กันต่อครับ โอเค นะครับนี่นะครับผมดูหน่อย ดูเครื่องยนต์นะครับตอนนี้คิวสตาร์ทอยู่นะ อยากให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เห็นไหม เครื่องนิ่งเดินเงียบ นะครับ นิ่งมากนะเสียงเครื่องยนต์ดีเซลจะเป็นแบบนี้แหละครับเดี๋ยวขออนุญาตดับรถสักครู่นะครับ โอเคครับก็เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีดีเซลนะครับจุดเด่นของ Ford Ranger เนี่ยเป็นรถที่ขับสนุกนะครับขับสนุกแล้วก็มีพละกำลังที่ค่อนข้างดีนะครับผมขับแรงนะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเรามาซูมดูรถปีใหม่ๆแบบนี้มันจะไม่เคยแกะอะไรเลยก็ดูง่ายๆนะครับ มันจะมีรอยแต้มสีจากโรงงานทุกจุดเลยเห็นไหม สีต่างๆอยู่ครบหมด นะครับตอนเขาประกอบเขาจะมีแต้มสีไว้นะครับจากศูนย์ ตอนประกอบรถนะครับผมเนี่ยอยู่ทุกจุดครบหมดนะแล้วก็ตัว โครงสร้างนะครับก็ดูง่ายเหมือนกันนะ Ford Ranger ให้ดูสี ของคานข้างในเขาเรียกมันต้องเป็นสีดำ เนี่ยเห็นไหมมันจะไม่มีรอยอะไรเลย เห็นไหมสวยงาม เส้นสายฝากระโปรงเรียบเนียน นะครับฝากระโปรงเดิมฟอร์ดเขาจะมีโลโก้ปั๊มอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับรูกลมก็จะกลมรูเหลี่ยมก็จะเหลี่ยม นะครับ สวยงามนะครับรถคันนี้ รถเดิมๆนะครับเห็นไหมคาน กริปทุกอย่างอยู่ครบสติ๊กทุกอย่างแผ่นกันความร้อนทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับผมตัวนี้ผมก็การันตีเลยว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำใดๆทั้งสิ้นใครอยากได้รถสวยปีใหม่ราคาไม่แพงอยู่สามารถดูคันนี้ได้เลยครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า Ford Ranger ตัวสูงปี 2017 ของผมคันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นรถที่สวยนะครับแล้วก็ปีใหม่ราคาไม่แพงนะครับคันนี้นะครับขายเพียง 399,000 บาทนะครับรถคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะถ้าจัดได้เต็มก็ไม่ต้องใช้เงินสักบาทในการออกรถนะครับผมเงื่อนไขง่ายๆเหมือนที่คิวบอกนะครับจองเพียง99 บาทพร้อมไปทำสัญญาถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านทั่วประเทศไทยครับผมแล้วก็ผ่อนตลอดสัญญานะครับเดือนละ 7,000 บาทใครอยากได้โทร 098-469-6699 ย้ำอีกครั้งนะครับโทร 098-469-6699 น้องคิวรับสายเองครับผมวันนี้อย่าลืมกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปรถสวยๆราคาไม่แพงแบบนี้นะครับวันนี้น้องคิวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ